ที่กัปตันโทรมาคงเพราะเป็นห่วงเราสินะ แต่เราต้องระมัดระวังตัวไว้ดีกว่า ถ้าพูดถึงเงิน100,000 ล้านแล้วก็ใครก็สามารถหักหลังกันได้ทั้งนั้นแหละ ถ้าฉันถูกเปิดเผยแล้วก็ ถ้ากัปตันบันทึกการสนทนาของเราไว้แล้วก็ ถ้าเราลองมาคิดแบบละเอียดแล้วก็ การตายของทีมพยัคฆ์รวมกับการที่เรามีพลังจิต หลักฐานทั้งหมดนี้มันชี้มาทางเราหมดเลยนี่ เราจะเชื่อใจพวกเขาได้ก็ต่อเมื่อพวกเขาไม่โทรมาหาเรา หากพวกเขาไม่ได้ติดต่อเรามาพวกเขาก็จะไม่ได้หลักฐานเช่นกัน ลัวเฟิงกัปตันบอกให้พวกเราระวังแล้ว ที่นายไม่เปิดเผยว่านายมีพลังจิตแสดงว่านายเป็นคนฆ่าพวกเขาใช่ไหม พวกเขายังคิดว่าฉันยังเป็นน้องชายพวกเขาไหมนะ หรือว่าพวกเขาต้องการเงิน100,000 ล้านมากกว่าความสัมพันธ์พี่น้องของเรางั้นเหรอ อาจจะเป็นไปได้แต่พวกเขานั้นแค่ขาดหลักฐาน ฉันคิดอะไรอยู่เนี่ย มันเป็นตั้งแต่เมื่อไหร่ที่ฉันไม่ไว้ใจพี่น้องของฉัน บางทีนี่อาจจะเป็นแผนของพวกเขาด้วยเงิน100,000 ล้านมันจะทำให้ฉันหวาดระแวงและแค่รอให้ฉันทำผิดและเปิดเผยตัวเอง <sighs> ฉันต้องใจเย็น ฉันกำลังสงสัยว่าตอนนี้ฉันทำอะไรอยู่กันแน่ พ่อแม่และน้องชายไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ฉันจะทำให้พวกคุณมีชีวิตที่ดีขึ้น ฉันจะเอาชนะอุปสรรคนี้ให้ได้ หลัวเฟิงนั่นนายเหรอ ฉันไม่ได้ยินเสียงนี้มานานเท่าไหร่แล้วนะ ใช่ ฉันเอง นี่มันน่าแปลกมากที่ฉันได้รับสายของนักรบที่มีชื่อเสียง ป้าน่าเธอต้องล้อฉันเล่นแน่ๆ ตอนนี้นายอยู่ที่เมืองงั้นเหรอ ไม่ ตอนนี้ผมอยู่ที่คลังพัสดุน่ะ พอดีตอนกลางคืนมันเหงาน่ะ คืนที่โดดเดี่ยวอย่างนั้นเหรอ นายโทรมาเพราะเหงาเนี่ยนะ จะไปไหนก็ไป ไม่ใช่แบบนั้นนะ อธิบายมาเหมือนนายจะปิดบังอะไรฉันอยู่นะ ฉันไม่ได้ปิดบังอะไรเธอหรอก ใช่สิ เธอเป็นยังไงบ้างตอนที่อยู่มหาวิทยาลัยน่ะ ฉันไม่เคยไปมาก่อนน่ะ ก็เลยอยากจะรู้ คุณยังจำได้ไหม ข้างนอกเขต003ไม่ใช่ผมนะ ผมไม่รู้จักลูกชายคุณด้วยซ้ำ แล้วนายหาเงินจำนวนมากมาได้ยังไงในเวลาอันสั้น ผมไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับลูกชายคุณจริงๆนะ มี monster อยู่ตรงนี้งั้นเหรอ ฉันไม่คิดว่าฉันจะตายแค่ตกจากที่นี่หรอกนะ แต่ ไม่ ช่วยด้วย ฉันไม่สนหรอกว่าแกจะเป็นคนที่ใช่หรือไม่ แต่แกต้องตายไปพร้อมกับลูกชายของฉัน ฉันรู้สึกสงบแบบผิดปกติจังแฮะ ฉันไม่ได้รู้สึกแบบนี้มานานเท่าไหร่แล้วนะ ถึงเวลาฝึกแล้วสิ นี่ยังไม่ใช่วิธีที่ถูกต้อง มันควรจะเป็นนี่ดีกว่า แต่ก็ยังรู้สึกแย่อยู่ดี ฉันทำได้แล้วทักษะดาบสายฟ้า9ระดับตอนนี้สำเร็จระดับ3แล้ว ถึงฉันจะสำเร็จแต่ทั้งโลกต้องการตัวฉันเพื่อเอาไปแลกกับเงินรางวัลนั่นระดับ3นี่เหมือนกับ 2.8 แทบจะไม่ต่างจากระดับ2เลยตราบใดที่เราโฟกัสกับพลังจิตฉันเชื่อว่าฉันสามารถสู้กับพวกระดับสูงได้อย่างแน่นอนตอนนี้เราอยู่ใต้แรงกดดันมากเพราะทั้งโลกกำลังตามหาตัวเราตอนนี้ฉันเชี่ยวชาญระดับ3แล้วของทักษะสายฟ้า9ระดับ ฉันต้องขอบคุณพ่อแม่ของลี่เว่ยแล้วนะสำหรับเรื่องนี้เราฝึกทักษะดาบสายฟ้าระดับ3ได้แล้วตอนนี้ฉันคิดว่าฉันก็คงสงบขึ้นมากแล้วตอนนี้จิตใจเราสงบขึ้นมากว่ากันว่าก่อนเราจะตายเราจะตกอยู่ในสถานะ3วิมันจะทำให้เราเห็นคนที่เราคิดถึงและรักมากที่สุดแต่เราสามารถคงสภาพนั้นไว้ได้นานถึง20ชั่วโมงฉันไม่แน่ใจว่าการถูกตั้งค่าหัวนี่มันเป็นพรหรือเป็นคำสาปกันแน่แต่ฉันจะรู้ได้ไงว่าทีมค้อนเพลิงจะไม่หักหลังเรา ฉันได้คิดเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างละเอียดแล้ว พวกเขาไม่มีหลักฐานที่แน่นอนว่าเราเป็นคนฆ่าลี่เวย เฮ้อ ฉันคงคิดมากไป ตอนนี้หัวใจของฉันเต้นแรงมาก แต่ฉันต้องกลับไปบ้านตอนนี้ ว่าไงพี่กลับมาแล้วเหรอ หลัวเฟิงในที่สุดนายก็กลับมาแล้ว กัปตันทุกคนอยู่ที่นี่ด้วยเหรอ ใช่ หลังจากที่เรากลับมาจากการล่าเมื่อวาน ฉันก็ไปเยี่ยมจางเก่าด้วย นายอยากไปอยู่กับพวกเราไหมคืนนี้